สวัสดีครับวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากินะคะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ
อากิซังนะครับเพิ่งทำงานมาด้วยกันนะครับผมที่งานคอนโตโฮคุนะครับผม ありがとうございましたお疲れ様でございましたนะครับเราหัวข้อของคลิปครั้งนี้นะครับคือข้อดี
ถูกต้องเลยนะคะ お疲れ様でした
ข้อเสียที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น นะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับคอมเมนต์เคยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าฉันรู้ผมเป็นลูกครึ่งหรือว่ามีลูกเป็นลูกครึ่งเนี่ยแต่ว่าสอนภาษายังไงดี
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ควร การศึกษาที่ไทยดีที่ญี่ปุ่นดีหรืออะไรเนี่ยแต่ที่ไอ้นี่อะไรเนี่ยนะครับก็เลยนะครับ
ที่ไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ได้
อันนี้จากประสบการณ์ของอากิซังนะครับวันนี้จะนะครับแชร์ประสบการณ์ของอากิซังให้กับผู้ชมทุกคนนะครับผม
หวังว่าจะมีประโยชน์ ได้ค่ะ
อากิซังเนี่ยเกิดที่ไหนนะครับญี่ปุ่นไทยหรือว่า
เกิดที่ไทยค่ะ
ที่ไทย
ไทยเลยใช่
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
มหานคร
อมรรัตนโกพอพอพอเดี๋ยวไม่จบนะคะ โอเค
<laughs> ใช่ครับแล้วก็
เออ
มีการศึกษาที่ไหนครับ
ก็เกิดไทยเรียนที่ประเทศไทยแหละค่ะตั้งแต่อนุบาลเลยแต่ว่า
อ่า ฮะ ครับ
เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก
อินเตอร์ที่ไทย
อินเตอร์ที่ไทยค่ะใช
โอ้คืออินเตอร์ที่ไทย่หมายความว่าเขาปกติเราใช้ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษหมดเลยคือตอนเด็กๆถ้าพูดภาษาไทยเนี่ย1
อ๋อ
บาท
ฮะ
โดนทำโทษ1 บาท
ฮะ
ห้ามพูดภาษาไทย
อ๋อเหรอ
เลยสมัยก่อนนะ
เลย จริงเหรอ
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นแต่สมัยนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้วเนาะเด็กอินเตอร์เขาก็พยายามสอนภาษาไทยปัญหาคือพอเด็กอินเตอร์เนี่ย
อืม ครับครับครับ
เรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวในโรงเรียนเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้จ้า
อ่ะหมายความว่ามีเพื่อนเป็นคนไทยที่พูดไทยไม่ได้อะไรนี้ก็มีนะครับ
คือถ้าเป็นเด็กที่ไปโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับครับครับ
บางคนอ่ะเขียนอ่านไทยไม่ได้
เอ๊ะเขาเป็นคนไทยแต่ว่าเขียนอัน
จ้ะ เนี่ยปัญหาของอากิสมัยก่อนอากิเขียนอ่านไทยไม่ได้เลยคือแต่พูดได้เพราะว่าอะคุยกับคนรอบข้างคุยกับพี่เลี้ยงภาษาไทยใช่ไหมแต่แบบว่า
อ่ะจริงเหรอ จริงเหรอ อ่าฮะ
เขียนอ่านไม่ได้เลย
แล้วเหรอ
ศูนย์ค่ะ zero zero ใช่ใช่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัญหาของอากินะเขียนอ่านไทยไม่ได้เออ
สูงเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะก็คือในบ้านเนี่ย
ใช่ อืม
คุยกับพ่อแม่ใช้ภาษาอะไรครับ
คุยกับแม่ใช้ญี่ปุ่นคุยกับพ่อใช้ไทยแต่ก็คือภาษาพูดอ่ะมันคือพูดได้แต่พอให้อ่านให้เขียนปุ๊บแบบ
ไทย ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้เลย
อืม เลยเหรอครับ
<laughs> ตอนนั้นไม่ได้เลยตอนเด็กๆไม่ได้เลยนะคะ
โอ้
ก็ลำบากนิดนึงคือ
งั้น
ใช่
แต่ว่าตัวนี้เขียนได้อ่านได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ได้แล้วเพราะว่า ก็เรียนรู้เองอะค่ะเพราะว่ามันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยพอเราโตขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ครับ
เราอยากอ่านคือของอากิอะภาษาเนี่ย การ์ตูนและมังงะมีผล
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
มากๆคือตอนเด็กๆด้วยความที่เราอ่านไทยไม่ได้
ครับ ครับผม
เราซื้อการ์ตูนไทยการ์ตูนญี่ปุ่นมันแพงสมัยก่อนจะไปซื้อค่ะ
<laughs> จริงจริง
มันแบบนะมันยากไงสมัยก่อนก็ต้องไปซื้อแบบตามตลาดตามอะไรอย่างนี้เล่มละ10
อ่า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  ครับผม
บาท12 บาท 20 บาทแล้วเมื่อก่อนถูกเมื่อก่อนการ์ตูนถูกมากเธอ
อ่าฮะ อ่าครับ
แต่อ่านไม่ออกต้องให้พี่เลี้ยงอ่านให้
ครับผม ครับผม
ก็เลยต้องรอพี่เลี้ยงตลอดก็เลยรู้สึกแบบ
อ่า
ไม่เอาไม่อยากรออยากอ่านเองก็เลยหัด
อ่า
ก็คือหัดแบบ
หัดยังไงอ่ะ
ง่ายๆ พี่เลี้ยงสอน
อ่า
พี่เลี้ยงสอนกอไก่ขอไข่นู่นนี่นั่นคือ
โอ้โห
basic เลยแล้วหลังจากนั้นก็แกะไปเรื่อยอ่านโดเรมอนไปแกะไป
เบสิกเลย
no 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 b no no b no สระอีบีบีอะไรเงี้ยอ่านไปใช้เวลานานมากกว่าจะอ่านจบนะคะณจุดนี้
อ่ะ โอ้ลิโกเรียนแบบนั้นอายุตอนเท่าไหร่
ใช่ เรียนแบบนั้น อุ๊ยประถม
ประถมอ๋อ
ประถมค่ะคือแบบปอะไรปสองปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าคืออยากอ่านเป็นไงก็เริ่มอ่านการ์ตูนแล้วอยากแต่อ่านเองไม่ได้
อ่า อ่า I see I see นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ใช่ปหนึ่งปสองหรอกปสี่เลยมั้งต้องมีสติขึ้นมานิดนึงเพราะสมัยก่อนไม่ได้คิดไง
ปสี่ อ่า อ่า I see นะครับ
ใช่ ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวนะตอนเนี้ยอากิสะเนี่ยพูดได้อังกฤษญี่ปุ่นไทยใช่ไหมครับภาษาไหนเป็น
อ่ะใช่
native ครับ
native มันยากมากเลยอะเคนจิซังมันแบบว่า
ครับครับครับ
มันแล้วแต่เนื้อหา
แล้วแต่เนื้อหา
คือพอเราไปโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษอะ
ครับผม
อะไรที่เป็น official ทางการคุย business คุยหลักการอะไรเงี้ยในหัวมันจะเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เวลาพอเราโตเมืองไทยอะเราคุยกับเพื่อนคุยสนุกอะ
อ่าฮะอ่าฮะ เรื่องอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ภาษาไทย
อ่า
หรือเวลาด่าคนอะภาษาไทย <laughs> เวลาด่าหรือนินทาคนเนี่ยภาษาไทยคือที่หนึ่งเลยเธอ
เข้าใจเลยภาษาญี่ปุ่นไม่เจ็บเลยนะ
โอ้ ไม่เจ็บเลยภาษาญี่ปุ่นอะภาษาอังกฤษก็ไม่เจ็บสำหรับเรานะแต่ภาษาไทยนี่มันสะใจจริงๆเลยนะ
อ่าไม่เจ็บ ภาษาอังกฤษอ่ะ ไม่เจ็บ อ่าฮะ <laughs> ขอดูตัวอย่างหน่อยสิ
ตัวอย่างใช่ไหมคะอย่างเช่นคำที่ดูเหมือนไม่มีอะไรอีเห็ดสดเนี้ย เห็ดสดแปลว่าอะไร
เฮ็ดสด
นึกออกใช่ไหม
เฮ็ดสดเหรอ
คือแบบ แต่ภาษาไทยเป็นภาษาที่คำด่าเยอะมาก
จริงจริงบางทีเนี่ยมะม่วงเนี่ยนึกไม่ออกนะ
หรือ ใช่ไหม
สมมติเนี่ยคืออะไรอะไรนะไอ้ควายหรืออะไรเนี่ยคือ
ควายยังน่ารักเรารู้สึกว่าควายยังน่ารัก
คือแต่ว่าสำหรับคนญี่ปุ่นเรานะควายเนี่ยเป็นอุชิซุยกิวใช่ไหมครับ
ซุยกิวซุยกิวทำไมเหรอ
แต่แบบน่ารักมากเลยนะ
มันดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักใช่ไหมคะแต่ว่าความหมายมันแบบเขากำลังหาว่าเราโง่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรนะดอกดอกดอก
<laughs> ใช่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  ใช่
ดอก อย่างเงี้ยคือมันเยอะมากภาษาไทยแล้วแบบเวลาคนที่ด่าสนุก
<laughs> ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ขอโทษเราด่าไปแล้วเราสนุกอุ้ยทำไมมันวาไรตี้มันเยอะอย่างนี้มันรู้สึกมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริง
แต่ภาษาญี่ปุ่นน่ะ
อ่าครับได้ครับเครื่องดื่มของอักซัมมาแล้วจ้าเชิญจ้า
อันนี้เราอยู่ร้านอาหารนะคะ คือว่าแต่ภาษาญี่ปุ่นน่ะเป็นภาษาที่สวย
จร
เวลาฟังเพลงเวลาดูอะไรอ่านหนังสือเนี่ย
ิง ครับผม
รู้สึกว่าเป็นภาษาที่อธิบายหลายอย่างได้สวยมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ฟังเพลงเนี้ยก็คือแบบเนื้อเพลงอ่ะจะรู้สึกเพราะสวยเห็นภาพเพราะฉะนั้นเวลา
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
image อะไรสวยๆเนี่ยชอบ image เป็นภาษาญี่ปุ่น ก็เลยแล้วแต่เรื่องเนาะแต่
อืม แล้วแต่เรื่องว่าเป็น
แล้วแต่หัวข้อแล้วแต่หัวข้อที่คุยจริงๆอะไรอย่างงี้เออ
native อะไรใช่ไหมครับ อ่า นี่คำถามเรื่องเพลงนิดนึงเพลงไทยเนี่ยทำไมเพลงที่อกหักเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
อืม <laughs> คนไทยเวลาเศร้าชอบฟังเพลง
เนาะ
พออกหักหรือว่าเวลาเศร้าหรือมีอะไรช้ำใจเนี่ยเขาอยากฟังเพลงให้มันแบบว่า
ซึ้ง
ซึ้ง
อิง
มีคนเข้าใจเราใช่เลยใช่เลยโอโซไดโอเนโซโซคือนึกออกไหมเราฟังเพลงเพราะเราอยากอินทั้งที่เจ็บอยู่แล้วอ่ะเอามาอีกเอามาอีก
<laughs>
เหมือนเมื่อก่อนเป็นเด็กล็อกเป็นเด็ก emo เป็นเด็ก emo เป็นเหมือนกันเวลาเศร้าชอบฟังเพลงแบบว่า
อ่าอ่าฮะ เหรอ
ฝนตกหนามกุหลาบ โซ่ที่มัด
<laughs>
นะวากาเดอ
เออเออเออเข้าใจ
forever love ใจนะそんな感じ
นะ ใช่อันนี้ก็แบบ culture shock เลยนะ
คนไทยชอบเพลงช้า
ใช่ตอนแรกเนี่ยชอบฟังเพลงไทยโดยไม่เข้าใจเนื้อเพลงเนี่ยเขาแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ อ่า
แต่พอเข้าใจเนื้อหาแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่าอกหักเยอะจัง
ใช่ใช่แล้วเคนจิซังต้องบอกเลยว่าเพลงไทยเนี่ยเวลาศิลปินออกเพลงอะสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่ใช่ละ
ครับ อืมอืมอืม
สมัยก่อนต้องออกเพลงเร็วออกเพลงเร็วเพื่อให้สร้างคอนเซปต์
เร็ว เร็วคือสนุกสนุกนี้ใช่ไหม
แต่ เพลงช้าส่วนมากจะเป็นเพลงที่ฮิตที่สุดของอัลบั้มนั้น
อ่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลาคนแต่งเพลงเขาจะแต่งเลยว่าเพลงเร็วเอาไว้สร้าง image แต่เพลงช้าต้องขายได้
อ่า
เพราะว่าคนไทยชอบเพลงแบบเพลงซึ้งๆเพลงเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ่า <laughs> ไอซีอันนี้คือ culture shock สำหรับมะม่วง่นะครับผม
ใช ใช่ใช่
<laughs> โอเค เข้าเรื่องดีกว่านะครับเข้าเรื่องหาคือโอเคงั้นก็
อ่ะเข้าเรื่องนะคะเข้าเรื่องนะคะไปไกลละ
ข้อดีดีกว่าเพราะว่าถ้าจะเริ่มจากข้อเสียเนี่ยอาจจะทุกคนตก
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเศร้าไปนิดนึง
จะปิดรายการแล้วนะครับผมใช่ใช่จะปิดจบเลยนะครับข้อดีที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เออปิดจบเลยจบเลยเออ เออ ข้อดีคืออ่ะของอากินี้แม่เป็นญี่ปุ่นพ่อเป็นไทยเนาะข้อดีคือเราเข้าใจสองวัฒนธรรม
อ่าฮะ อ่าอันนี้
แล้วคือเข้าใจโดยที่เราโตมากับมันไม่ได้ว่ามีใครมาสั่งมาสอนมันซึมเข้ามาอะไรอย่างงี้เอออันนั้นคือข้อดีเออ
อืมอืมอืม อ๋ออันนี้อิจฉามากเลยน่าอิจฉาเลยครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยในโลกเนี้ยมันมีคนที่แปลกและไม่เหมือนเราแตกต่างกับเรา
ครับ อือฮึอือฮึ อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเข้าใจว่าเอ้ยเขาเป็นคนไทยโตมาแบบนี้เป็นคนญี่ปุ่นก็จะโตมาแบบนี้
อ่า ไทยอ่าฮะอ่าฮะ แบบนี้อ่า
นั่นหมายความว่าถ้าคนนี้เป็นคนเกาหลีคนนี้เป็นคนอินเดียเขาจะโตมาไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติที่คิดไม่เหมือนกันเออมันง่ายมากสำหรับเราที่จะมองเห็นความแตกต่างนั้นอะไรเงี้ยคือปกติเลย
อ่า ยอมรับความแตกต่าง อ่า อ่า โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ดีจังเลย
แล้วยิ่งโตเด็กอินเตอร์เนี่ยเพื่อนอินเดียเยอะมาก
โอ้เหรอ
เพื่อน Indian เยอะมากแล้วแบบว่าโอ้
โอ้นามาสเต
คือได้ไปกินอาหารอินเดียตั้งแต่เด็ก
โอ
แบบเวลาเขา birthday party อย่างเงี้ยเออหรือแบบไปเที่ยวเล่นที่ร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออพ่อแม่ขายเพชรพลอยขายผ้าขายอะไรเราไปคลุกคลีไปเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยได้ไป
้ อือฮึอือฮึ อ่า
ดูละครอินเดียอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนมากเขาจะเต้นเขาชอบเต้นกัน
อ่าฮะอ่าฮะ เต้นโอ
เขาก็จะเต้น้ตามกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบได้สัมผัสอะไรแบบเนี้ยเออเรารู้สึกว่าเออเราโชคดีเนาะอะไรอย่างงี้เออใช่
อ่าอันนี้โอ
เอ้อได้เห็นหลายอย่างได้เห็นความแตกต่างอะไรอย่างงี้เอออันนั้นคือเรื่องดีนะคะความเป็นลูกครึ่งเออ
จริงจริงจริง อ่า เรื่องดี ยังมีอีกใช่ไหม
ความเป็นลูกครึ่งข้อดีคือเรื่องภาษาแหละ
จริง
แต่ว่าภาษามันก็แล้วแต่นะบางครอบครัวใช้ไม่ใช้แต่บ้านอาเกียใช้พอมันใช้ปุ๊บมันก็จะเรียนรู้ภาษาอัตโนมัติ
อ๋อ อ่าจริง
มันก็ไม่ถึงกับอัตโนมัติหรอกแต่มันง่ายกว่าเออมันง่ายกว่ามันใช้ประจำอะไรเงี้ยภาษาสำคัญมากเลยก็จะได้เรื่องภาษา
ใช่เข้าใจเข้าใจนะครับ ใช่ จริงนี่อย่างเราเนี่ย ท่านเริ่มท่านใจเรียนภาษาไทยตอนอายุ25
อ่า โอ้
ใช่ก็เลยแบบยากมากเลยนะ
แต่ก็ชัดมากนะ
<laughs> อยู่นานแล้วอยู่นานแล้วตั้งใจแต่ว่าถ้าสมมติเนี่ยอาจจะเรียนตั้งแต่เด็กๆหรือว่าตั้งแต่มหาลัยอายุ18อะไรเนี่ยคิดว่าจะเก่งกว่านี้เยอะแน่ๆเลย
<laughs> แต่ก็ชัดมากนะเออ อ่า อ่า อ่ามัน ได้ซึมมันได้ซึมเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเข้าใจ
ใช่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 นะครับแต่ว่าคืออันนี้พูดถึงอาจจะ
อืม
อยากถามนิดนึงว่า
อืม
คือบางลูกครึ่งเนี่ยพูดได้แค่ญี่ปุ่นหรือพูดได้แค่ไทยหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกครึ่งเกิดเป็นลูกครึ่งแล้วก็ได้ทันสมภาษาโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ
อ่าอ่า แล้วแต่บ้านอะอากี่บ้านนะเออ
แล้วแต่บ้านใช่ไหมครับคือสำหรับพี่อากิบ้านพี่อากิเนี่ยพ่อเขาสอนอะไรบ้างคือวิธีการเรียนภาษา
คือ ข้อดีของเราคือเราเกิดเมืองไทยใช่ปะพอเราเกิดเมืองไทยแล้วเนี่ยยังไงออกข้างนอกอ่ะก็ต้องใช้เมืองไทย
ครับครับครับ อ่า
เอ้ยใช้ภาษาไทยจะซื้อขอโค้กแก้วนึงขออะไรเงี้ยคือมันต้องใช้
ภาษาไทย อ่าฮะอ่าฮะ
สถานการณ์มันบีบบังคับให้ยังไงเราก็ต้องใช้ภาษาไทย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราโชคดีที่ว่าแม่เป็นญี่ปุ่น
อ่าฮะ
เข้าบ้านปุ๊บแม่ไม่คุยกับเราภาษาอื่นละแม่พูดภาษาญี่ปุ่นมาละมันก็คือ
บังคับเลยเขาพูดไทยญี่ปุ่นเลย
แม่ชอบพูดว่าฉันไม่อยากพูดกับลูกตัวเองด้วยภาษาอื่นเออมันก็ถูกของเขาอะเนาะมันก็เลยแบบว่าพอเข้ามาในบ้านปุ๊บมันก็สถานการณ์ก็คือแบบว่า
อ๋อ
ก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบว่าเป็น
พาสต้ามาแล้ว
ขอกินข้าวไปแล้วก็คุยไปนะคะณจุดนี้อันนี้ที่ น้องโรสแนะนำนะคะจุดนี้เออสั่งเพิ่มได้นะคะเมื่อกี้สั่งพิซซ่ามาด้วยเออ
อ๋อ <laughs> ใช่ครับอ๋อคือ
ก็ เลยกลายเป็นว่าเราโชคดีที่สถานการณ์มันเอื้อให้เราใช้ภาษานั้นๆด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาเกีย
อ๋อ อ๋อ ครับ
เกิดที่ญี่ปุ่น
ครับผม
อาเกียอาจจะพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะ เพราะว่าพ่อไปทำงานไม่ได้อยู่กับเราตลอดใช่ไหม
อ๋อ
เอออาจจะไม่มีโอกาสให้เราได้ใช้ก็ได้เอออะไรอย่างงี้เออใช่ไหม
อ๋อแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
คือที่อากิสมมติแม่เนี่ยเขาพูดญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วตอนนั้น
อืม อ่า
ตัวเองรู้สึกว่าผมไม่อยากจะพูดญี่ปุ่นอะไรมีไหมครับหรือว่า
ไม่มีนะไม่มีแต่ว่าอันนี้คือแม่เล่าให้ฟังตัวเองอะจำไม่ได้แต่แม่บอกว่า
อ่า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  ครับ ครับ
ภาษาไทยมันง่ายกว่า พยายามสอนภาษาญี่ปุ่นเธอก็จะพูดภาษาไทยก่อนก็เลยแบบ อ่ะอย่างเช่น
อ่าฮะอ่าฮะ
คำว่าน้ำภาษาไทยน้ำจบภาษาญี่ปุ่นคือโอมิซึมันมีหลายเสียงไงเอ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
อเด็ก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือจะเอาอะไรที่มันง่ายก่อนน้ำ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเออภาษาญี่ปุ่นมันดูยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงมันไม่ต่างกันหรอกแต่ตอนเด็กๆก็นี่คือแม่เล่าให้ฟังนะเออจะเป็นอย่างนั้นเออ
อ่าฮะอ่าฮะ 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 อ๋อ
แม่ก็เลยแบบว่าโมชิโกมานาเกียชิโกมานาเกียคือแบบว่าต้องเรียนต้องแบบเออ
อ่าขอต้องสอนเนาะ ใช่เพราะว่าคือครอบครัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่แต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วก็สามีชายภรรยาเป็นคนไทยเนี่ย
อ่ะสามีเป็นญี่ปุ่นเอ้ยอ่า
ลูกครึ่งเด็กเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่ที่บ้านกับแม่อะเขาก็ไม่
อ่ะก็จะกลายเป็นใช้ไทยปะ
แต่เขาเนี่ยไม่พูดไทยเลย
เอาเหรอ
ใช่เขาไม่ยอม คือเจอ
อยู่ในประเทศไทยด้วยเหรอ
ไม่อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่แต่ไม่อยู่กับแม่นะแต่ลูกเนี่ยเขาไม่
อ๋อแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นอ๋ออยู่ที่ญี่ปุ่นอ๋อ อ๋อแต่ไม่ยอมพูดภาษาไทย
ยอมพูดไทยเขาพูดที่ญี่ปุ่นอ่ะ
หรอแต่เขารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นลูกครึ่งเขารู้ตัวใช่ไหมเขารู้ตัวนะอ๋อ
ใช่ ใช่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  แล้วเขาเนี่ยจริงๆฟังออกแต่ไม่พูด
อ๋อ อายหรือเปล่าเขินหรือเปล่ากลัวพูดไม่
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ครอบครัวเดียวอ่ะมีหลายมาหลายคนเลยก็เลย
เป็นหรือเปล่า เป็นหลายคน ก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นลูกครึ่งนี่สนุกนะคะพูดเถอะค่ะมีประโยชน์มากเลยค่ะเออ
<laughs> ใช่จีนจีนนะครับผมอย่างแบบนี้เลยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะโอ้ จะทำให้เราสามารถนะคะดูละครวายได้โดยไม่ต้องดูซับนะคะณจุดนี้
<laughs> จริง
BL 楽しむことができますよ
เออจีนนะคะอิจฉามากเลย
ดูหนังไทยดูวาย
อะไรตาย
ซีรีส์วายได้โดยไม่ต้องห่วงเลยนะคะณจุดนี้โอ้
สจีนเลยนะครับผมโอเคมีข้อเดียข้อดี
ใช่ อืม
อีกไหมครับ
ข้อดีของการเป็นลูกครึ่งนะคะมีเรื่องวัฒนธรรมแล้วมีเรื่องภาษาแล้ว
อ่าฮะใช่ใช่ อ่าฮะภาษาแล้ว
อีกอันหนึ่งคือ
ครับ
สมองเราคือมัน คือโครงสร้างของภาษาเนี่ยสนุกนะคะ
อือฮึอือฮึ
คือภาษาไทยเป็นแบบหนึ่งภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นโครงสร้างภาษาไม่เหมือนกัน
ใช่
มันทำให้เรา logic ในการคิดของเราเร็วขึ้น
อันนี้ผมรู้สึกหลังจากเริ่มเรียนภาษาไทยแล้วเนี่ย
เออใช่ไหม เออ มันทำให้ 脳みそが柔らかくなるเออ
ใช่ ใช่คือสมองเนี่ยแบบพัฒนา
ใช่ๆมันแบบ
แบบอีกแบบอ่ะอาจจะอีกส่วนหนึ่งอ่ะแบบพัฒนาขึ้นเยอะเลย
อีกแบบหนึ่ง ใช่ จริงๆมันมีส่วนนะมันแบ่บเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันขวาหรือซ้ายหรือมันอะไรแต่แบบ
จริง ใช ใช่ที่อยู่ตรงกลางไม่รู้แต่
การคิดอธิบายบางอย่างเนี่ยมันทำให้สมองเราแล่นสมมุติว่าเราพูดภาษาไทยอันนี้อะไรน้ำบ๊วย
น้ำแล้วก็น้ำแกงแก้วอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ไหม เออน้ำบ๊วยใช่ไหมก็คือน้ำมาก่อนบ๊วยแต่ภาษาญี่ปุ่นคืออะไรอุเมจูส
ใช่ อือแม่ก่อนใช่
อุเมะต้องมาก่อนแล้ว
บวยก่อนแล้วก็น้ำใช่
juice คือแค่นั้นคือก็คือสลับแล้วอะเออมันต้องคิดอะเอออะไรอย่างงี้หรือภาษาอังกฤษเป็น
ใช่สลับกันหมดเลยใช่
plum juice อะทำไมภาษาอังกฤษเป็น
ใช่ว่าแบบ
plum juice ล่ะอะไรเงี้ยอ่ะ
พรามเจอใช่ใช่ใช่
มันทำให้เราเรียง logic ต้องไวในการเรียง logic อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันทำให้สมองเราต้องเร็วขึ้นอะเอออันนี้คือรู้สึกนะ
จริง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  จริง จริงนะครับหมายความว่าจะควรดีขึ้นนะครับ
ใช่ จะฉลาดขึ้นค่ะไม่เกี่ยว
ฉลาดขึ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
หมายความว่าฉันฉลาดค่ะ
อันนิดนึงค่ะนิดนึงฉลาดฉลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอาขอฉลาดนิดนึงนิดนึงขอฉลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นิดนึง <laughs> นิดนึงโอเค
แต่ไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งนะบอกก่อน <laughs> เออ
<laughs> เออ
ตกระนาวค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยก็คือว่าฉลาดกับว่าตั้งใจเรียนเนี่ยคนละอย่างกันคนละอย่างคนละอย่างกันนะครับ
คนละแบบกันนะ ความตั้งใจคือหนึ่งอย่างแต่ว่าการฝึกสมองให้แบบว่าปรับรวดเร็วเนี่ยเฮ้ยภาษาเป็นอะไรที่ดีเลยนะอืมจริงจริง
ใช่ จริงถูกต้องถูกต้องนะครับผม
ข้อดีไปละ
ยังมีอีกไหมหมดแล้ว
ข้อดี3 อย่างน่าจะเป็น3อย่างใหญ่ๆแหละ
โอเคแล้วก็ประมาณนี้เนาะเอ้า
อ๋ออีกอันนึงคือพาสปอร์ต
ฮะ จะได้มีสองพาสปอร์ตเหรอ
เออ คนที่เป็นลูกครึ่งอะดีนะจ๊ะมี2พาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อ่าต้องเลือกปะ
แต่ฉันน่ะเลือกญี่ปุ่นไปแล้วทุกวันนี้ก็ยังต่อวีซ่าอยู่เพราะฉะนั้นอยู่อย่างถูกกฎหมายค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ด้วยความที่เกิดในประเทศไทย
<laughs> ครับ ครับผม
คนประเทศไทยอ่ะถ้าเกิดอ่ะยังไงก็ได้สัญชาติไทยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนก็มีนะคะณจุดนี้เสียภาษีประเทศไทยค่ะ
โอ้
ชัดไหมอืมชัดค่ะ
<laughs> จ้ะ จ้ะสุดยอดเลยนะครับ
จุดนี้
โอเคนะครับข้อด
นั่นคือข้อีดี
อาจจะประมาณนี้นะครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะครับ
ข้อเสียเนาะ
จะพูดถึงข้อเสียนะครับทุกคนอย่าตกใจนะ
มันก็ไม่ใช่ข้อเสียหรือข้ออะไรที่แย่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราเผชิญแล้วกันนะคะ
อย่าตกใจ อ่าฮะอ่าฮะ ก็ ครับผมครับผมว่าครับอะไรครับ
อย่างแรกเลยนะคะ
ครับ
เวลาทำเรื่องราชการอะไรก็ตามอ่ะด้วยความที่ชื่อเราเป็นญี่ปุ่นอ่ะอายอายเวลาเขาเรียกชื่อเราอ่ะ
อืม
นางสาว อาคิโนะยามเอาอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะไม่ต้องเรียกดังค่ะไม่ต้องเรียกดังอายมากอายมากคุณอย่า
<laughs> ทำไมหรอ
มันอายมันเขินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือฉันก็อยากได้ชื่อที่มันไทยๆหน่อยคุณสมหญิงอะไรก็เรียกฉันไปเหอะมันจะได้รู้สึกว่าโอเคไม่ต้องอะไรมากพอเป็นชื่อเป็นญี่ปุ่นว่ามันอายมาก
เอาเหรอ
มันเขินนะมันเขินนะมันเขินนะอันนั้นคือเรื่องนึงแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกอันนั้นคือเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
เอาเหรอ อ๋อ
ส่วนอีกเรื่องนึงที่ตอนเด็กๆเจอคือตอนเด็กเป็นเด็กที่ชอบเล่นข้างนอกชอบว่ายน้ำชอบออกกำลังกาย
อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะ
ผิวดำมาก <laughs> เป็นเด็กที่ดำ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  .com มากเลยนะคะดำ
คืออัปเดตเขาเลยดำใช่ไหม
ชอบเล่นข้างนอก
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วไม่ชอบทากันแดด
อ่าฮะอ่าฮะ
แม่พยายามจะทาแล้วแต่นี่ไม่ชอบก็คือดำนะแล้วดำแล้วก็เป็นคนที่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อือหือ
บอกไม่ถูกไม่ค่อยได้สนใจตัวเองมั้งทุกอย่างมันเละเทะไปหมด
อ่าฮะอ่าฮะ
สิ่งที่เจอบ่อยก็คือเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นจริงไหมเนี่ย
อ๋อเพราะว่าทุกคนมี
ทำไมผิวดำจัง
image ว่า
ใช่
ญี่ปุ่นก็คือขาวใช่ไหม
ต้องขาวต้องหมวยต้องอะไรแล้วฉันไม่ใช่ไงแล้วก็พอดีเป็นลูกครึ่งแล้วพ่อเป็นคนหน้าตาเข้มมากแต่ฉันก็ไม่ได้
อ่า อ่า หน้าตาเข้ม
ก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะแต่ก็คือก็ไม่ได้หมวยอะแล้วก็ไม่ได้เข้มอะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ชัด
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แล้วคนก็จะแซวว่าแบบญี่ปุ่นอะไรทำไมผิวดำจังอะไรเงี้ยเจอบ่อยมาก
อ๋อ
ญี่ปุ่นอะไรผิวดำจังแม่จมูกโด่งทำไมเธอไม่โด่งเหมือนแม่บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือเข้าใจว่าคนไทยไม่ได้ตั้งใจคนไทยขำๆเนาะแต่ตอนเด็กๆอะ hurt
เจ็บ
เจ็บมากมัน hurt มากเลย
<laughs> เหรอ
หนักสุดเคยมีคนแซวว่าแม่ไปเก็บมาจากถังขยะหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
คือถ้าตอนเนี้ยก็คือขำได้ แต่สมัยก่อนความเป็นเด็กอะ
เออเข้าใจ
คือแบบ แม่เก็บมาจากถังขยะจริง
ร้องไห้เลย
ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยร้องไห้3 วัน 3 คืนอะไรเงี้ยคือ hurt มาก
หลังจากนั้นก็ถามแม่ไหม
หลักถามแม่โกรธมากแม่แทบจะไปต่อยคนที่พูด อย่าลืมว่าแม่ฉันเป็นคนญี่ปุ่น เขาไม่ take เรื่องแบบนี้เป็นโจ๊กนะเขาซีเรียสในขณะที่พ่อฉัน
อ่า
<laughs> ตลก พ่อขำพ่อหัวเราะพ่อคนไทยแท้ขำมากแต่แม่โกรธมากโกรธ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 มากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็
เออเออ อ่า อ่า อ่า
เถียงเขาไม่ได้เถียงเขาไม่เป็น
อ่า
แม่ไม่ได้สอนให้ทะเลาะกับคนเป็นเด็กที่แบบโดนใครด่ามาก็จะเงียบ
อ่า ครับ
เถียงไม่เป็นเป็นเด็กแบบนั้นไปอะไรอย่างงี้ก็คือก็จะมันไม่ถึงกับบูลลี่หรอกพอมาคิดตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าหรือเราเป็นคนคิดเยอะไปหรือเปล่าสมัยก่อนเราไม่คิดกันไหน
อ่า ครับผม อื ม
เราไม่มีภูมิอะเราเจออะไรไปเราก็
อ่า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  ครับ
แม่คนนึงพูดอะไร
ร้องไห้เลย
ใช่ไหมเด็กไทยเป็นเรื่องปกติ
อ้าวเหรอ
แล้วพอโตมาแล้วอะมาคุยกับเพื่อนไทยอะเหมือนแบบมันเป็นเรื่องปกติแซวกันเนาะคุยกันตลกตลกเออ
เออ
รู้สึกปกติทุกคน
เอาเหรอเหรอเหรอ
ไม่มีใครรู้สึกปกติแต่เด็กไทยโดนทุกคน
เอาเป็นว่า ผู้ใหญ่ค่ะพูดอะไรนิดนึงนะคะ พวกหนู hurt ง่ายมากค่ะจุดนี้
<laughs>
แต่ก็คือเรื่องผิวพรรณเรื่องหน้าตาว่าเป็นลูกครึ่งแต่ดูไม่เหมือนญี่ปุ่น
อ๋อ
เพราะต้องเข้าใจว่าสมัยก่อน image คนญี่ปุ่นมันคือแบบมันชัดมากอ่ะ
ก็แบบนี้ขาวอ๋อ
เออ มันไม่มีใครนึกออกเลยว่ามันมีญี่ปุ่นหลายแบบ ทุกคนจะคิดว่าต้องขาวต้องหมวยต้องจมูกโด่งตาโตแบบว้าวไม่ใช่สักอย่างเลยไงมันไม่ใช่นะก็คือก็จะโดนเรื่องนี้เออ
อ่า อืม อ๋อ
เยอะมากนะคะเออ แต่ว่าเอาจริงๆคือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการเป็นลูกครึ่งอ่ะนอกจากโดนบูลลี่แต่ถ้าเธอหน้าหมวยแล้วเธออาจจะไม่โดนก็ได้นะฉันแค่โดนเพราะว่าฉันหน้าไม่หมวยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการเป็นลูกครึ่งก็คือ
ครับผม ครับผม อือฮึ อ่าฮะ อ่า ฮะ ครับผม
มันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่รู้สึกว่า
ครับ
ฉันไม่ใช่เป็นคนไทย แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อเป็น identity
เหมือน identity crisis ที่ว่า
อ๋อ
ฉันไม่ใช่ทั้งฝ่ายนี้แล้วก็ไม่ใช่ คืออยู่กับคนไทย คนไทยก็จะแซวว่า
อ่าฮะ
โอ้ก็แกเป็นญี่ปุ่นแกไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เกิดเมืองไทยนะแต่คือมันก็จะมีแบบนี้พออยู่กับคนญี่ปุ่น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ก็โตเมืองไทยไง เธอไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ย มันแบบ
อ่า
ไม่ได้เป็นฝั่งไหนสักฝั่งสักทีเราเลยรู้สึกว่าแบบどっちでもないไม่ใช่สักอย่างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออ ต้องโตอีกนิดนึง และแม่ก็บอกว่าどっちでもないんじゃなくてどっちもいけるって考えた方がよくないแบบไม่ใช่ว่าเป็น
ก็ไม่ใช่ว่าแค่อยู่ฝ่ายนี้หรือฝ่ายโน้นใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ แต่ว่าใช่ทั้งคู่เออ ให้คิดแบบนี้ดีกว่าไหม
อ๋อ อ๋อจริงจริงจริง
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออเออมันก็ต้องปรับทัศนคตินะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงยาวๆเลยแหละ
อ๋อ
ที่ตัวเองแบบว่า
อ๋อ どっちかなเป็น identity ก็เป็นคนไทยหรือเป็นคนญี่ปุ่นอะไรเนี้ยเนาะอ๋อ
どっちかなどっちかなไปอันไหนดีอะไรอย่างนี้ใช่ สุดท้ายก็กลายเป็นแบบเนี้ย อะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ ไทยก็ไม่ใช่ ฝรั่งก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ก็คืออากิซังไง
เป็นอย่างเงี้ย
แต่ identity เป็นอากิซัง
แต่ชีวิตจะสบายขึ้นนะคะ เธอจะไม่ต้องมาหนักหน่วงกับความคิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เออ ไม่ต้องอะไรเลย バカな外人です<laughs> เออ そんな感じです
อ่า เนี่ยไม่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 แต่ว่าใช่ใช่แต่ก็เข้าใจนะครับตอนเนี่ยผมก็อยู่ไทยนานแล้วใช่ไหมครับใช่ก็
อืม ใช่ไหมเออ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นแท้100%ความคิดของคนญี่ปุ่น100%เนี่ย
ใช่ไหม จำได้เมื่อก่อนแบบว่าโอ้โหแต่งตัวเท่มากหนุ่มญี่ปุ่นมากฉันจำได้ฉันจำได้เออเออ
แต่พออยู่ไทยนานแล้วมัน8 ปีแล้วเนี่ยก็มี identity เป็นไทยเข้ามาในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ความคิดที่เป็นไทยๆเนาะเออ
ใช่ใช่ก็พออยู่กับญี่ปุ่นเนี่ยเราก็แบบคำอุทานเนี่ยก็ภาษาไทยขึ้นมาเอ้ยหรืออะไรเนี่ยใช่
ใช่ไหม บางทีมันหลุดออกมาอืมจริงจริงจริง
ใช่เลือดออกมาแล้วก็เพื่อนของญี่ปุ่นเขาบอกว่าเฮ้ยแบบเป็นคนไทยแล้วอะไรเนี่ยเออก็ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วอะไรนี้นะครับพี่อากิเนี่ยมีเพื่อนลูกครึ่งเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วนะเนี่ยไทยแล้วนะเนี่ยเออเออ เออ เออ
แล้วทุกคนบอกแบบนี้ไหมครับ
คือมันจะมีลูกครึ่งสองแบบอะลูกครึ่งที่แบบเลือกที่จะเป็นญี่ปุ่น
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อลูกครึ่งแต่ว่าญี่ปุ่นเลย
เป็นลูกครึ่งแล้วก็อยู่เมืองไทยนะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็คือแล้วแต่นะบางคนก็คุณพ่อเป็นญี่ปุ่นบางคนก็คุณแม่
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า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 
แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
เขาจะเลือกเลยว่าเขาจะเป็นญี่ปุ่น
ครั้งก็ไปเรียนนิฮอนจิงกักโก
แล้วเขาก็จะแบบ เขาจะเป็นนิฮงจิงกาโกะแล้วเขาก็จะแบบว่าเหมือน
อ่าฮะ
70%คนญี่ปุ่นอะแล้วเขาจะเหลือ
อ่าฮะ
30%คนไทยไว้
อ่า
แล้วเขาพูดได้เขาอะไรได้แต่ถ้าเจอกันปกติคือแบบ
ญี่ปุ่นเลยอ่า
จะภาษาญี่ปุ่นเลยจะญี่ปุ่นเลยคือแบบว่าไปทำธุรกิจทุกอย่างก็คือเป็นสายญี่ปุ่นไปเลยเออกับอีกประเภทหนึ่งคือ
โอ้ ครับผม
ไม่รู้ว่าเขาเลือกหรือเปล่าแต่ว่าเขากลายเป็นคนไทยไปเลย
คนไทยเลย อ่าฮะ อ่า
แต่ส่วนมาก type เนี้ยพอเป็นคนไทยไปแล้วเนี่ย
ครับ
ภาษาญี่ปุ่น จะน้อยมาก
น้อยมากเลย
คือจะเหลือน้อยมากคือเหมือนกับว่า
อ๋อ
พอรู้พอ get แต่แบบว่าจะไม่ค่อยเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่มันก็จะมีนานๆทีที่แบบว่าโอเคちゃんと保ってる
อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คนที่มีทั้งสองก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปอ่า
ส่วนมากคนที่ยังมีอยู่อ่ะ
ครับ ครับผม
จะเป็นเด็กอินเตอร์
อ่า
มีน้องอีกคนนึงที่รู้จักก็เหมือนกันไปโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันเคสเดียวกันเลยคุณแม่เป็นญี่ปุ่นคุณพ่อเป็นไทย
ครับ
นี่เขาก็ไปทำตอนนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นละทำงานอยู่ญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นภาษาไทยก็ยังพูดได้อะไรอย่างงี้แต่ของเขาอาจจะแบบว่า
อือฮึอือฮึ ครับครับ อ่าฮะอ่าฮะ
40ฝรั่ง40ญี่ปุ่นเหลือไทยไว้20 อะไรอย่างเงี้ยเขาไปผสมอะไรอย่างงี้
อ่าเป็นผสมสามทางชาติอะไรนี้
คือเขาเรียกไงอะ คุณต้องชินกับการที่มันผสมกัน
อ่า
เรารู้สึกว่ากับหลายคนเนี้ย บางคนอาจจะอึดอัดที่แบบこっちでもないこっちでもไม่ได้สักอย่างแล้วเขาเลยต้องเลือกอะว่าแบบเฮ้ยจะญี่ปุ่นหรือจะไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราต้องยอมให้มันมั่วบ้างอะไรบ้างมันให้มัน balance กันอะไรเงี้ยอย่าไปกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ไทยพอเดี๋ยวเราไม่ญี่ปุ่นพอเราต้องเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออมันจะทำให้เครียดเอออารมณ์ประมาณนั้นเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าจริงจริงจริง อ่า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  อ่า ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
identity นะ
ใช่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 
เพราะตอนเด็กๆฉันก็คิดเยอะเหมือนกัน
<laughs> ยังมีอีกไหมครับข้อเสียอ่าฮะ
ข้อเสียใช่ไหมสำหรับเราอ่ะน่าจะเป็นตรงนี้แหละเออหลักๆน่าจะเป็นตรงนี้
ตอนนี้ หลักๆประมาณนี้
ที่เหลือมันก็แล้วแต่คนแล้วล่ะ
อ่าแล้วแต่ของนะครับผม
ของเราจะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับงั้นก็เพื่อนๆนะครับถ้ามีคอมเมนต์นะครับผมก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งมาได้หรือคำตอบเนี่ยทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
อ่า เดี๋ยวเข้ามาช่วยตอบด้วยถ้าช่วยได้
ใช่ครับได้ครับมาเมื่อจะอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนนะครับผมใช่ครับ
<laughs> เออ อ่า น่ารักมาก
ใช่ครับผมแล้วก็
ส่วนพี่อากิจะทุกคอมเมนต์หรือเปล่าไม่รู้แต่จะช่วย
<laughs> ใช่ครับแล้วสุดท้ายนี้ก็มีอะไรฝากกับผู้ชมไหมครับพี่อากิ
ก็ ความเป็นลูกครึ่งอ่ะทุกคนชอบคิดว่าเฮ้ยมันแบบดีจังเลยเป็นลูกครึ่งนู่นนี่นั่นแต่มันก็มีความกดดันนะ
อ่า
พอมันแบบเป็นลูกครึ่งปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องได้ทั้งสองฝั่งหรือเปล่า
อ่า
แต่เอาจริงๆคืออย่าซีเรียสนะคะเป็นตัวของตัวเองแหละเนาะแล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปอย่าไปซีเรียสมากอะไรอย่างงี้แล้วก็ คนลูกครึ่งหรือไม่ครึ่ง ฉันว่าบางคนไม่ครึ่งแต่เขาเรียนเก่งกว่าฉันและได้ภาษาดีกว่าฉันมีอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นหลายส่วนคือมันอยู่ที่ความพยายามของตัวบุคคลด้วยนะคะณจุดนี้
จริงจริงครับนะครับทุกคนสู้
ประมาณนั้นยังไงก็สู้ๆนะคะถ้าสิ่งที่พูดไปวันนี้มีประโยชน์จะดีใจมากเลยค่ะ
ทุกคนสู้ๆนะ นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องพี่อากิด้วยนะครับผมนี่นะครับชื่อช่องอะไรครับ
ฝากด้วยนะคะ ชื่อช่อง <laughs> อากิโนยูซึ
อากิโนยูซึยูซึแปลว่าอะไรครับ
แต่ ยูซึคือแบบว่ายูซึคือ melancholy คืออารมณ์แบบ
ทำไมท่านชื่อแบบนี้ล่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะตอนนี้ก็ยังรักวง L'Arc-en-Ciel อยู่นะคะแล้วเพลงที่ชอบคือนัตสึโนยูซึ
อ่า
แล้วฉันก็เติมอากิโนยูซึไปนะคะ
ก็เอามาจากชื่อแปลง
ใช่แต่หาเป็นอากิยามากุชิก็หาเจอค่ะ
นะ โอเคจ้า
จัดไปค่ะ
โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย